หลังจากทาน Jessiemum แล้วนะคะ ภายในคืนนั้นค่ะ ก็คือสามารถให้น้องเข้าเต้าโดยที่แบบว่าน้องไม่ดีดตัวไม่อะไรเลย ก่อนใช้ก็น้ำนมมีพอประมาณค่ะ แต่ไม่ถึงพอสต็อกให้น้องไว้ทานนะคะ แล้วก็เลยแบบลองดูตั้งแต่ตอนก่อนจะคลอดแล้วอะค่ะ แล้วก็เจอแบบหลาย ๆ เพจก็รีวิวด้วย แล้วก็ดูเป็นน่าจะทานง่าย เพราะมันเป็นเม็ดอะค่ะ มาเจออันนี้ก็เลยตัดสินใจลองสั่งมาทานดูอะค่ะ หลังจากทาน Jessiemum แล้วนะคะภายในคืนนั้นค่ะ ก็คือสามารถให้น้องเข้าเต้าโดยที่แบบว่าน้องไม่ดีดตัวไม่อะไรเลย ไม่ต้องมีการนำนมสต็อกอะค่ะมาเสริมเลย จากเดิมก่อนทาน Jessiemum นะคะ จะมีประมาณ 1 ออน แต่พอทาน Jessiemum แล้วมีถึง 3 บ้าง 4 บ้าง ค่ะ อยากให้คุณแม่นะคะ ลองเปิดใจทาน Jessiemum ดูแบบเรานะคะ จะได้เห็นผลลัพธ์ที่ดีค่ะ มีนมสต็อกให้ลูกกินไปยาวๆนะคะ